สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกคลิปนะครับ นะฮะวันนี้ ถ่ายวิดีโอนอกสถานที่นะครับ อาจจะมีเสียงลมแทรกนะครับต้องขออภัยนะผมเองก็จะพยายามเร่งเสียงสู้กับเสียงลมนะครับ วันนี้ครับมานำเสนอในส่วนของ ชุดลิงก์เฉพาะกิจเคลื่อนที่นะครับ จะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการใช้ แบตเตอรี่เสริมนะครับ ชุดลิงก์เฉพาะกิจเคลื่อนที่นี้นะครับบางทีเนี่ยเรา คือปัญหาหลักที่เรามักเจอนั่นก็คือเรื่องของแหล่งพลังงานนะครับนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่า หลายๆงานหรือว่าหลายๆสถานการณ์เนี่ยที่เราต้องไปใช้งานเนี่ยนะครับ เราไม่มีไฟฟ้านะครับอย่างเช่นเรา หน่วยงานนะครับไปตั้ง เดินนะฮะป่านะครับหรือว่าไป อาจจะเป็น วิ่งแข่งขัน มาราธอนอะไรต่างๆที่อยู่ในป่าหรือว่า กู้ภัยนะครับไปประสานเหตุต่างๆแหล่งน้ำท่วมตามแหล่งธรรมชาติหรือค้นหา อะไรต่างๆนะครับที่เข้าป่านะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับดังนั้นแหล่งพลังงานหลักของเราเนี่ยนั่นก็คือแบตเตอรี่นะครับวันนี้เนี่ยจะมาเจาะลึกนะครับเทคนิคนะครับในการ แหล่งพลังงานนะครับที่จะอึดขึ้นนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนะครับนี่ก็คือแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ แบตเตอรี่ตะกั่วกรด นะผมได้นำมาเชื่อมต่อเข้ากับ เป็นแหล่งพลังงานให้กับวิทยุสื่อสาร Handy ตัวนี้นะครับที่เราจะใช้ลิงก์นะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราใช้แบตเตอรี่แพ็คหลังที่ติดกับตัวเครื่องนะครับถ้าเราใช้แบตเตอรี่นะที่เรามาเนี่ยแบตของมันในตัวเนี่ยความจุมันน้อยครับใช้ได้ประมาณครึ่งวันก็หมดแล้วถ้าเราคุยหนักๆนะถ้าเรามีประสานเหตุกันอยู่ตลอดเวลามีการกดคีย์ตลอดเวลาเนี่ยไม่ถึงครึ่งวันหมดนะผมบอกเลยนะไม่พอแบตแพ็คหลังไม่พอนะถ้าใช้ Handy นะ ทำไมเราไม่ใช้ mobile เนี่ย ในการลิงก์นอกสถานที่หรือว่าลิงก์ในที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ย mobile เขากินกระแสเยอะนะครับดังนั้นแบตเตอรี่จะก้อนใหญ่มาก นะฮะเราจึงไม่ค่อยเห็นนะ นำเครื่อง mobile ไปใช้เฉพาะกิจนะครับเพราะว่ามีขนาดใหญ่เพราะบางทีเราเดินเข้าป่าเข้าดงเนี่ยนะ การที่มีเครื่องใหญ่ๆมันเป็นอุปสรรคนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะมองหาอุปกรณ์ Handy นี่เนี่ยมันเหมาะที่สุด นะเราใช้กำลังส่งต่ำก็จริงแต่ว่าเราสามารถใช้สายอากาศเกณฑ์ขยายสูงๆหรือว่าตั้งให้สูงขึ้นเนี่ยมันก็พอที่จะชดเชยกันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่อง mobile ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะใช้กันนะในการใช้งานเฉพาะกิจหรือว่าเข้าไปในจุดเกิดเหตุ ในที่ที่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็เราต้องเดินเท้าเข้าไปในจุดเกิดเหตุเนี่ยมันลำบากนะครับ ก็จะใช้เป็น Handy นะเนี่ยการที่จะใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับได้ไหมได้แต่ว่ามันหนักมันใหญ่ไงนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยถ้า ใช้งานเนี่ยก็1วันก็พอได้นะครับตัวนี้ประมาณ1วันก็พอได้นะหรือว่าทุกวันนี้นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือว่าแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตทุกวันนี้ราคาถูกมากครับเราสามารถที่จะแพ็คประกอบเองได้เนาะสำหรับใครที่เป็นช่างนะครับอันนี้มาแนะนำนะฮะ สามารถที่จะใช้ได้ถ้าเป็นลิเธียมไอออนเนี่ยก็เป็นระบบ 3S นะครับ แล้วก็ เสียสำหรับไอ้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์นั่นเองนะครับก็จะต่อใช้งานเนี่ยส่วนตัวรันระบบผมใช้สมาร์ทโฟนนะครับโทรศัพท์ Android ของเรานี่แหละต่อเข้ากับกล่องลิงก์นะครับนี่รุ่นโปรของเรานะครับ นะ ส่วนสายเนี่ยทนมากครับผมใช้เนี่ย2 ปีแล้วเนี่ยก็จะ2 ปีแล้วครับสายเชื่อมต่อวิทยุเนี่ยทนมากนะครับสายชุดนี้นะครับ ไอ้ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดล็อตแรกๆนะครับที่ เริ่มทำนะครับ ทนมากนะครับเนี่ย ดูจากสภาพสายได้เลยนะฮะทนมากนะมีเริ่มสนิมบ้างแล้วแต่ว่า ถือว่าทนนะครับรุ่นแรกจะเป็น4 มิลนะครับทุกวันนี้ปรับเป็น3 มิลนะครับ ก็ประมาณนี้เราใช้กับกล่อง2 Pro นะจริงๆกล่องลิงก์เราใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ของเราก็ 1,750 นะครับก็ตอนนี้ยังมีของอยู่นะ ถ้าท่านใดอยากจะ ซื้อนะครับก็ ทักแชทได้เดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับกลับมาที่แบตเตอรี่กันต่อนะครับ ส่วนสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อน การที่เราจะไปตั้งจุดลิงก์นะในที่ที่เป็น เฉพาะกิจเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราจะลิงก์กี่วันกี่เดือนกี่คืนนะถ้าอย่างลิงก์เช้าตอนเย็นก็ไปเก็บเนี่ยโอเคเพราะว่าชุดนี้เพียงพอเลยนะครับสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งนะ ถ้าผมใช้ที่ผมเคยใช้นะครับ12 ชั่วโมงเอาอยู่นะครับเปิดแอป TMS3 นะ เปิดแอป TMS3 เนี่ยผมดับหน้าจอเนี่ยนะครับ ใช้งานเราดับหน้าจอแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ ที่จะทำให้มันเปิดบล็อกได้นะครับเปิดแล้วเพื่อมันจะได้ดับหน้าจอได้นะครับ ก็เปิดผมก็จะใช้โหมดรับเสียงแบบบล็อกนะครับเพื่อให้มันสามารถที่จะ พักหน้าจอได้นะครับดับหน้าจอได้นั่นเองนะเพราะว่า เวลาเราใช้งานเนี่ยจริงๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าจอนะครับพอเราไม่ได้เปิดหน้าจอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แบตเตอรี่ครับมันจะ save ได้นี่เองมันจะอึดมากนะครับ แบตเตอรี่อึดมาก ก็คือจะได้ประมาณสัก12 ชั่วโมงนะที่ผมเคยลองนะ12 ชั่วโมงสบายๆนะครับนั่นก็คือ ดังนั้นนะแบตโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ห่วงแล้วนะถ้าเราลิงก์วันเดียวน่ะคือโทรศัพท์เนี่ยมันจะไปได้ไม่มากกว่านี้แล้วนะประมาณ12 ชั่วโมงบวกลบนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีโจทย์ว่า เราไป เปิดประมาณ12 ชั่วโมงเอากลับ โทรศัพท์ผ่านแล้วทีนี้เราต้องมาดูเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ถ้าเป็นติดหลังเครื่องนะครับที่มากับตัวเนี่ย ไม่พอนะครับ12 ชั่วโมงไม่พอประมาณถ้าเราคุยหนักๆประสานเหตุ ต่อเนื่องเนี่ย อาจจะไม่พอนะครับอาจจะไม่พอ นะครับถ้าเรามีแบตเตอรี่เสริมนี้วันหนึ่งพอได้นะครับพอได้หรือว่าอาจจะใช้แบตเตอรี่พวกลิเธียมมันจะอืดขึ้นกว่านี้อีกนะในขณะที่น้ำหนักหรือว่าไซส์เนี่ยใกล้เคียงกับตะกั่วกรด นะครับมันจะอืดขึ้นนะฮะได้สบายๆนะครับคุยได้ต่อเนื่องส่วน เจ้าตัววิทยุเนี่ยแนะนำให้ส่ง low นะครับถ้าเราส่ง high มันจะร้อนมากร้อนจัดนะครับ นะฮะถ้าส่ง low เนี่ยออกประมาณสัก1 วัตต์เนี่ยจะกำลังดีเลยคุยต่อเนื่องอะคุยไปเลยเป็นชั่วโมงไม่พังนะครับที่ผมลองดู นะครับก็คือไว้ใจได้ถ้าเราส่ง high ไม่ไหวนะครับไม่ไหวบอกไว้เลยนะครับ มันร้อนร้อนจนจอแสดงผลมันซีดไปเลยนะครับ นะแต่ว่าเมื่อมันหายร้อนมันก็กลับมาแสดงผลเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับแต่ว่ามันไม่น่าไว้วางใจไง ส่งโลเอานะครับแล้วเราก็ตั้งสายอากาศสูงๆเอาก็แล้วกันนะครับเพื่อที่ให้ไปชดเชยกำลังส่งที่มันหายไป ที่เราลดลงนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองมาคุยกันดู อันนี้ก็คือวิทยุนะครับสื่อสารเนี่ยผมตั้งไว้แล้ว นะครับอันนี้ก็คือ PLC นะครับเดี๋ยวเรามาลอง สื่อสารกันดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ทดสอบ ทดสอบ นะครับ ใช้งานได้เลยสบายมาก นะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับ มันค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ เดี๋ยวลองเอาวิทยุแฮนดี้มาอีกทีหนึ่งนะครับ ทดสอบทดสอบ1 2 3นะครับเสียงดีมาก1 2 3ทดสอบทดสอบ นะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ออกเคสออกภารกิจ นะฮะขึ้นเข้าป่าขึ้นเขาบ่อยๆนะครับ เซตนี้เหมาะมากเลยนะครับค่อนข้างที่จะนะครับ พกพาสะดวกนะครับอันนี้มันเป็นคลิปแนะนำนะผมไม่ได้ขายเป็นชุดแบบนี้นะครับผมขายเฉพาะกล่องลิงก์นะแต่ว่าที่มาทำให้ดูแบบนี้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับมีลูกค้าหลายท่านนะสอบถามเข้ามาว่าการใช้เครื่องแฮนดี้เนี่ยบางทีเราใช้แบตหลังเครื่องเนี่ยมันแบตมันไม่ค่อยอึดนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับส่วนไอ้ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่า saver ครับนะ saver ที่เราไอ้ตัวนี้ก็เป็นที่จุดบุหรี่รถยนต์นั่นแหละนะครับเป็นอันเดียวกันนะครับที่จุดบุหรี่รถยนต์นั่นแหละแบต12 โวลต์ก็แปลงเข้ามาเนี่ยเขาต่อใส่เนี่ยก็ประมาณนั้นเองครับง่ายๆหรือว่าจะใช้แบตมอไซค์ก็ได้นะไซส์ใหญ่ขึ้นมากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับแบตมอไซค์ก็จะ โตขึ้นมานิดนึงแต่ก็จะได้ความจุที่มากขึ้น นะครับแล้วก็ อุ่นใจมากขึ้นเวลาใช้งานไงนะไม่เราจะได้ไม่มากังวลว่ามันจะหมดก่อนงานอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะเอากล้องนี้มาถ่ายนะแต่แบตหมดนะครับแบตหมดก็เลยเนี่ยใช้ iPhone ถ่าย นะครับก็8 นาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนะครับแนะนำการใช้งาน เฉพาะกิจหรือว่านอกสถานที่นะครับในชุดลิงก์พกพานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับจบคลิปครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างใครสนใจลิงก์นะฮะที่จะเข้า ที่จะนำไปใช้งานนะครับก็สามารถที่จะมาปรึกษากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แล้วก็ทิ้งเพจทิ้งเบอร์โทรไว้ ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับพร้อมที่จะ ประกอบและจัดส่งได้เลยนะครับ โอเคครับจบคลิปครับ